ตลอนเที่ยวค่ะ
ตะลุยกินครับ
วันนี้เรามากันแบบสุภาพนะคะทุกคนเราอยู่กันที่วัดกระทิงค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ที่นี่ก็เป็น ที่เก็บสรีระของหลวงพ่อเขียน
อืม
เทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏครับ
คือถ้าเวลาเราจะมาขึ้นเขาคิชฌกูฏทุกปีเนี่ยเราจะต้องมาไหว้ที่นี่ก่อน
เราต้องมาไหว้หลวงพ่อเขียนก่อนครับ
ใช่ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ เพื่อจะเดินทางปลอดภัยให้เราสบายใจนะคะ
แล้วที่นี่ก็มี จุด ขึ้นรถ
จุดขึ้นรถเหมือนกัน แต่ของเราเราจะไปขึ้นตรง
วัดพลวง
ใช่ แต่ตรงนี้ก็มีนะคะ ทุกคนก็สะดวกสบายเหมือนกัน
ที่นี่ก็มีบริการแบบว่าที่หลับที่นอนห้องลงห้องน้ำ
เมื่อกี้เขาบอก ใช่ไหม เออ เห็นพี่แกว่า
ห้องอห้องแอร์มีให้หมดครับ
นอนฟรีเหรอ
นอนฟรี
โอ้ยดีจังเลย
ขึ้นเขาลงเขามาเหนื่อยๆก็
พักได้เลย
นอนได้เลย
อืม
หรือไม่ก็นอนก่อนแล้วก็ตื่นมาแล้วขึ้นเขาได้เลย
เดี๋ยว อันนี้คือเราจะพามาไหว้
สรีระของหลวงพ่อเขียนก่อนครับ
สรีระของหลวงพ่อเขียนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูการบรรยากาศเนาะในการที่เราจะเดินขึ้นเขาว่าอะไรตรงไหนยังไงแล้วเราจะทำให้ทุกคนเนี่ยต้องอยากตามเรามาแสวงบุญนะ
อืม ตามรอยตามรอย นะฮะ
แสวงบุญเพื่อให้เราเอาบุญกลับไปแบบเต็มเอี่ยมเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงพ่อกันก่อนนะคะ ไปค่ะ
ไป ตามเจ๊เอ๋ไปเลยครับ
เดี๋ยวเราผ่าเต็มแพก่อนท่านนี้ต่อกันผ่านเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเครื่องสักการะ
เจ๊ซ้ายมือก่อน
เชิญได้เลยจ้ะทำบุญแล้วแต่ศรัทธานะนะ
นี้เราก็มาไหว้
เชิญจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เชิญเลยจ้ะมาใหม่เนาะพาเต็มแพกันก่อน ท่านละพานท่านละชุดอะไรทำบุญแล้วแต่ศรัทธา เชิญได้เลยจ้ะ
ด้านในก็เป็นสรีระของหลวงพ่อเขียนนะครับ
ขายนะครับ
นี่ ร่วมบุญบูรณะโบสถ์ครับ สองร้อย
สองร้อยบาทนะครับ ได้ซองพร้อมเหรียญหลวงพ่อ
อืม เดี๋ยวขาดแล้วปาก
หยิบซองเลยครับเรียกหยิบซอง
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
นาบุญนะครับ โชคดีโชคดีครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะ
ไหน
สาธุ
สาธุ
ท่านรางวัลที่หนึ่งแล้วมาเป็นเจ้าภาพ
ดูเหรียญเหรียญ
นี่ค่ะทุกคน
ของฟ้า
ได้ครับได้ครับ
ได้มาแล้วนะคะ
ยกยกเลย
พูดไว้บอกว่านั่นอ่ะมันจะอยู่
กราบแล้วก็ว่านะโม ข้าพเจ้าทั้งหลาย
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 ขอน้อมถวา
ขอน้อม
ขอน้อมถวาย
ย
ถวาย
ผ้าไตรจีวร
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 อาเชิญ ยกมาประเคนตรงนี้ครับ เอามาด้วยกันมาด้วยกันอ้าวสาธุสาธุทุกตาใดที่ทำปรารถนานะ เอาน้ำมาตรวจนะเชิญยกรูเปตนังอุปกปติอิจิตังเมตังตุเอมุตุ สเพเว
วันนี้สิบห้าค่ำไง <laughs> นี่ร่วมบุญพระป่าลอยฟ้า นี่เราก็ได้ ยันท้าวเวสครับ พี่เขาให้มา
ใช่เมื่อกี้เดินไปขนลุกเลย
แล้วก็ พี่ก็จะให้กระทิง เป็นอำนาจบารมีครับ
คือเมื่อกี้พูดอะไรมาขนลุกตลอดเลยอ่ะ คือ
อืม
อันนี้จาก
ขอบคุณมากครับ
แก้วของหลวงพ่อติดวัดกระทิงครับมอบให้
อืม
ขอบคุณมากๆเลย
อาจารย์ครับผม
อืม
ค่ะขอจับด้วยขอจับด้วย
ขอบคุณมากครับ
เอออุ้ยอันนี้คือถ้าระวังไปช่วยเรื่องอะไรนะ
ครับเชิญครับ ด้านนี้เป็นกราบหลวง
<laughs> อำนาจบารมี
อำนาจบารมี
ปู่เขียนด้านนี้นะบนศาลาชั้นสอง
ค่ะอุ้ยขอ
อันนี้
นั่นแหละ
จับหน่อย
ด้านนี้กราบหลวงปู่เขียนเทพเจ้าอยู่ด้านบน
ก็ บูชาด้วยหญ้า
ยา
ครับ
ขึ้นเขาด้านต้นกับดอกไม้เครื่อง
อย่างเดียวเลยเหรอคะ
อย่างเดียว
สักการะเทพเจ้า
บูชาด้วยหญ้า
หญ้ากับน้ำ หญ้ากับน้ำสองอย่าง
น้ำด้วย
น้ำอ๋อโอเคน้ำเปล่าเนาะ
ครับ
อืม
คือทุกวันพระอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้
อืม
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับไว้โอกาสหืน้าเจอกันใหม่ครับ
อ ม
ครับผม
เชิญครับรถเชิญ
ยินดี
<laughs> อืมพี่เขามอบให้เรานะครับ
ใช่พี่เขามอบกระทิงให้เรากระทิงตัวเล็กๆแต่ว่าอำนาจใหญ่มากค่ะ
ยิ่งใหญ่มากเขาก็ยังอวยพรให้เราช่องเราโด่งดัง
ดังแน่งานนี้รับรองว่าเราจะปังแล้วก็ดังตามที่เขาพูดแน่นอนค่ะ นี่ทุกคนเมื่อกี้เราได้ไปไหว้
สรีระ
สรีระของ
หลวงพ่อเขียน
ใช่เรียบร้อยแล้ว แล้วอะไรนะพี่หมีมีอะไรที่จะเล่าสู่เพื่อนๆฟัง
อ๋อเมื่อ สมัยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วครับ ผมขึ้นขึ้นเขาไปก็เจอหลวงพ่อเขียน
อืม
หลวงพ่อเขียนจะอยู่ด้านบน แล้วคอยแบบว่า
เจอกระเป๋า
เจิมกระเป๋า กระเป๋าตังกระเป๋าสะพาย
อุ๊ยพี่หมีทันด้วย
ทันทันทันหลวงพ่อเขียนอยู่
แต่ว่าเจ๊เอ๋ไม่ทันเจ๊เอ๋มาตอนรุ่นที่ว่าไม่เห็นหลวงพ่อแล้ว พี่หมีโชคดีมากเลยอ่ะ
สมัยนู้น สมัยนู้นก็ แบบว่านักบุญอ่ะ จะมาล้อม
อืมนักแสวงบุญ
กลับ
ล้อมหลวงพ่อเลยเยอะๆเลย
กลับมาแล้ว
แล้วแล้วก็คอยเอากระเป๋า
อืม
แวะสร้างบุญกัน
อืม
เป๋าสะพายกระเป๋าตังค์ให้
ก่อน กราบ
เออ
หลวงพ่อเจิม
หลวงปู่เขียนด้านนี้เลย
เฮ้ยแต่แต่เรา
เพื่อเป็น
เป็น
ทัน
แบบว่า
ยังไงคุณพ่อสุดยอดไหมล่ะ
แต่ตาเอกทันเป็น หลวงพ่อคนอื่น
ขึ้นรถขึ้น
หลวงพ่อคน
เขียนเขียนกระเป๋าเหมือนกันได้
เขา
อ่า
เขียนกระเป๋าแต่เป็นคนอื่นเออ
เจิญนะ พักผ่อนกัน
นี่เราเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป
ได้ตามอัธยาศัยกันก่อน
ชมบรรยากาศใช่ชม
วัดพร่วง
นะใจลุ่มลุ่มใจเย็นเย็น
บรรยากาศตรงฝั่งนู้นเพราะว่าเราขึ้นตรงฝั่งนู้นนะไม่ได้ขึ้นฝั่งนี้
โอ้ยนั่นนะ
เดี๋ยวเราไปชม
ติด
เพราะว่า
ต่อว่าสถานะ
พระป่าลอยคว้างกัน
ว่าจะเป็นไงต่อ
ที่ขึ้นรถแบบมันจะมีสองจุด
เดี๋ยวผู้โมทนา
ใช่
มีที่วัดกระทิง
สาธุเลย
อืม
กับวัดพร่วง
อืม แต่เราเลือกที่นู่นเพราะว่า
อ่าฮะเราไปเปิดห้องอยู่ตรงโน้น
ถ้าใครร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทเนาะติดพระป่าลอย
ค่ะเราส่วนใหญ่เราขึ้นตรงนู้นตลอดเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คว้าง
เออแต่ตามลงมาดีกว่าว่า
เดี๋ยวมอบเหรียญหลวงปู่เขียนให้หนึ่งองค์เลย
เราจะพาทุกคนไปแสวงบุญจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
มีเหรียญหลวงปู่เขียน
โอเค
รุ่นพิเศษเลย